หนานเฉาเหวยหรือป่าช้าเหงานะคะ ภาษาไทยเรียกแบบนั้น ที่ใช้คำว่าป่าช้าเหงา เพราะว่า ทานเป็นประจำ ดื่มเป็นประจำแล้วสุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ข้อควรระวังนะ ถ้าผู้ป่วยโรคไตเนี่ยไม่ควรดื่มนะคะ แล้วก็ถ้าเรากินใบสดเนาะก็กินวันละ1ใบ2ใบนะคะ เว้น 2-3 วันค่อยมากินอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานน่ะแหม่มทำเป็นชานะคะ ดื่มไป1แก้วตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็ดื่มเลยก่อนอาหารเนาะเพราะว่าเขาฤทธิ์เย็น มีสรรพคุณคล้ายๆกับอยู่ในกลุ่มของฟ้าทลายโจรนะคะ คราวนี้พอดื่มแล้วนะคะ วันต่อมาวันนี้แหม่มจะใช้บ้วนปากน้ำเขาอะค่ะบ้วนปากแล้วทำให้กลิ่นปากหายนะคะ แล้วก็ที่บ้านแหม่มมีหมาค่ะ เขาชอบไปฉี่ใส่หน้าบ้านแหม่มก็เลยใช้น้ำของหนานเฉาเหวยเนี่ยค่ะ ไปราด พอไปราดแล้วกลิ่นก็หายไปเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นของฉี่หมาเลยค่ะ อันนี้ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเผื่อนำไปปรับใช้นะคะ สำหรับท่านที่เป็นแผลนะคะ แผลเรื้อรัง แผลเบาหวาน แผลหายช้า หรือผื่นคันนะคะ ใช้ใบหนานเฉาเหวยนะคะ มาแปะที่แผลจะทำให้มีการฆ่าเชื้อแล้วก็แผลหายเร็วมากขึ้นนะคะ เราใช้ใบสดมาล้างทำความสะอาดนะคะ ขยำหรือตำนะคะ ล้างแผลให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ใช้ใบหนานเฉาเหวยเนี่ยมาแปะได้เลย แปะไว้ 10-15 นาทีก็เอาออกนะคะ ไม่ต้องล้างออก ถ้าใช้ใบแห้งก็ใช้ใบแห้งมาลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ ก็เอามาใช้แปะที่แผลเหมือนกัน การที่ดื่มชาหนานเฉาเหวยนะคะ ก็เราก็ต้องลวกน้ำร้อนล้างหนึ่งน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยดื่มนะคะ หากข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆค่ะหนานเฉาเหวยแก้ปวด ปวดข้อปวดเข่าปวดขานะคะ ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็ ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ อันนี้ใช้ได้ดีเห็นผลเลยนะคะ แล้วก็ใครไม่สะดวกนะคะ ไม่มีต้นหนานเฉาเหวยนะคะ เราก็มีหนานเฉาเหวยอบแห้งนะคะ อบแบบสะอาดนะคะ อบด้วยอุณหภูมิไม่ใช้แดดจัดนะคะ เราต้องมีการกรองแสงบางส่วนนะคะ100 กรัมนะคะ 100 บาทค่ะ ค่าส่ง 40 นะคะ 3 ถุงส่งฟรีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ